ในโลกอนิเมะเป็นธรรมดาที่จะต้องมีตัวละครสวยหล่อมากมายให้พวกเราได้ติดตามได้หลงรักและชอบตัวนี้กันมากๆ แต่มันจะมีประเภทหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าครองใจเหล่าชายชาตรีกันไม่น้อยเลย เป็นที่รู้จักกันในบ้านเราด้วยคำว่าทรงเจ๊ที่ไม่ได้หมายถึงตัวละครนั้นมีอายุมากเสมอไปนะครับ แต่เป็นเชิงการเปรียบเทียบตัวละครนั้นด้วยรูปลักษณ์ นิสัย หรือความสามารถที่ดูแล้วมีความโดดเด่นและแข็งแกร่งกว่าตัวละครหญิงคนอื่นๆ อธิบายให้เห็นภาพหน่อยก็คงจะประมาณตัวละครที่มีรูปลักษณ์ตัวโตคนอื่นๆ ทั้งๆที่อายุใกล้เคียงกัน การพูดการจาที่เย้ายวนกว่าปกติ หรือมีความสามารถทำให้คนอื่นยำเกรงเป็นต้นครับ วันนี้ผมจะมารวมลิสต์สิบตัวละครทรงเจ๊ในโลกอนิเมะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ คนที่หนึ่ง อิซุโมะ เทนกะ จากเรื่องทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูร เริ่มกันด้วยตัวละครที่จุดกระแสตัวละครทรงเจ๊ขึ้นมาอีกครั้งเลยก็แล้วกันครับ กับอิซุโมะ เทนกะ หัวหน้าหน่วยป้องกันอสูรหน่วยที่หก ที่ภาพลักษณ์ดูมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆ แต่เอาจริงๆ ในเรื่องเธอก็ปาไปยี่สิบกว่าแล้วล่ะครับ การพูดการจาที่ดูนิ่งและมั่นใจ สายตาที่มองไปที่ใครสักคนนั้นมีสิทธิ์หวั่นไหวสูง ความสามารถที่เก่งมากๆ แต่ที่เห็นชัดที่สุดเลย เห็นจะเป็น skill การรุกในพระเอกของเรานั่นเองครับ ที่กอดจูบแอบเข้ามาหาแทบตลอดเวลา หวังจะจับทำผัวให้ได้ จนครองใจแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้ไปไม่น้อยเลยทีเดียว และหลายๆคนยกให้เป็นนางเอกไปแล้วด้วยซ้ำ และถัดมาครับกับคนที่สอง นากาโนะอิจิกะ จากเรื่องเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า ตัวละครผมสั้นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนชอบมากๆ ถึงแม้เธอจะไม่ได้เข้าวินก็ตาม ถึงจะเป็นหนึ่งในแฝดทั้งห้าที่หน้าตาเหมือนกันทุกคน แต่อิจิกะนั้นวางตัวเป็นพี่สาวในหมู่ของเหล่าแฝดทั้งห้า เพราะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือที่สุด ทำให้เธอทำหน้าที่เป็นพี่สาวไปโดยปริยาย และด้วยความที่เธอมีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงเข้าไปอีก ทำให้การแต่งตัว การวางตัวต่างๆของเธอที่แสดงออกมานั้น ดูเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าเหล่าแฝดที่เหลืออีกสี่คน ทั้งๆที่อายุเท่ากัน แถมยังมีนิสัยชอบแกล้งตัวเอกของเรื่องอีกด้วย เรียกได้ว่าครบรสพี่สาวแสนสวยขี้แกล้งเลยล่ะครับ ถัดมาเรามาแนวต่างโลกกันบ้างครับ กับคนที่สาม อัลเบโด จากเรื่อง Overlord เอ็น พี ซี ข้ารับใช้ของโมมอนกะ จอมมารในโครงกระดูกที่ตัวเอกของเรื่องเข้ามาติดอยู่ในร่าง อัลเบโด เธอคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาสุสานแห่งซาลิส คอยดูแลควบคุมเหล่าผู้พิทักษ์นาซาลิก อย่างไรก็ตาม ด้วยการปรับแต่งการตั้งค่าใหม่ก่อนเซิร์ฟเวอร์ปิดตัวลงของโมมอนกะ ทำให้นอกเหนือจากเธอมีความต้องการทางเพศสูงแล้ว ยังทำให้เธอหลงรักโมมอนกะหัวปักหัวปั๊มอีกด้วย แต่ด้วยรูปร่างลักษณะภายนอกหรือการวางตัวเมื่อไปอยู่กับคนอื่นๆแล้ว อัลเบโดนั้นดูน่าเกรงขาม สวยคม แบบที่ใครเห็นต้องหลงรักได้อย่างง่ายๆ เว้นแต่ตอนอยู่ต่อหน้าโมมอนกะ ที่จะแสดงออกด้านลวกๆมาอย่างชัดเจน คนต่อมาคนที่สี่ มากิมะ จากเรื่องเชนซอแมน ขาดไปไม่ได้สำหรับคนนี้ที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนที่ติดตามเรื่องเชนซอแมน หัวหน้าหน่วยนักล่าปีศาจแผนกที่สี่ ที่บุคลิกนิ่งขรึม ดูกุมความลับไม่มากมาย เวลาที่เธอทำสัญญากับปีศาจ ทุกคนที่อยู่ใกล้มากิมะจะถูกปิดตาไม่ให้รู้เห็นอีกด้วย ไม่ว่าจะด้วยการพูดจา หน้าตาที่ดูเย็นชาตลอดเวลา อ่านความคิดไม่ได้เลยว่าเธอคิดอะไรอยู่กันแน่ แถมชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์อีกด้วย ทำให้ไม่ยากเลยที่ใครก็ตามที่มารู้จักเธอจะตกหลุมรักเธอได้อย่างง่ายๆ โดยเฉพาะอิตาเดนจิ พระเอกของเรื่อง ถัดมากับคนที่ห้า เอลเดส จากเรื่องอากาเมะกะคิว นายทหารยศพลเอกแห่งจักรวรรดิ มีฝีมือที่ร้ายกาจและมีความซาดิสอยู่ไม่น้อย ยึดถือความแข็งแกร่งเหนือสิ่งอื่นใด แต่สิ่งที่เธอปรารถนามากที่สุดก็คือความรัก ที่เธอดันไปหลงรักเจ้าหนุ่มทัตสึมิ พระเอกของเรื่องเขาให้ และหวังจะครอบครองตัวทัตสึมิมาให้ได้ สำหรับเอเดส เห็นได้ชัดตั้งแต่รูปลักษณ์เลยก็ว่าได้ครับ ว่าเป็นทรงเจ๊แน่ๆ ตอกย้ำไปด้วยการวางตัว ความแข็งแกร่ง และ skill การรุกใส่พระเอก ที่เรียกได้ว่าหนักหน่วงชวนเข้าห้องนอนมาแล้วก็มี แถมใครที่ดูเรื่องนี้จบก็คงรู้ว่าเธอนั้นรักพระเอกสุดหัวใจมากขนาดไหน ถัดมาคนที่หก ฟูบุกิ จากเรื่องวันพันแมน ฮีโร่สาวพลังจิต ฉายาพายุหิมะนรก และเป็นอันดับหนึ่งของฮีโร่คลาสบีของสมาคมอีกด้วย แถมเธอก็สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมา ไว้คอยจัดการฮีโร่หน้าใหม่ หรือพวกที่อยู่ระดับต่ำกว่าตัวเอง ให้มาอยู่ใต้อานัตของเธอ โดยบุคลิกที่เย็นชา มั่นใจในตนเองสูง การวางตัว การแต่งกาย รวมถึงรูปร่างลักษณะของเธอ ที่แตกต่างจากพี่สาวของเธออย่างทัตสึมากิ แบบคนละขั้ว ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการเรียกเธอว่าทรงเจ๊เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเธอเองก็เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ความสามารถของไซตามะอีกด้วย ทำให้เมื่อเธอเจอไซตามะอาจจะทำทรงเจ๊ไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่เจ็ด ถ้าใครรู้จักนี่ถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับ กับฮิเมจิมะอาเคโนะจากเรื่อง High School ดี เอ็กซ์ ดี รองประธานชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับบุตรี ของบาลาคีเอล ผู้นำเหล่าเทวทูตตกสวรรค์ มีนิสัยเป็นคนที่ดูสุภาพราวกับกุลสตรีแบบญี่ปุ่น ยิ้มง่ายแต่ซ่อนความน่ากลัวอย่างซาดิสเอาไว้เวลาที่ต่อสู้ ชอบทรมานศัตรูเป็นที่สุด ในเรื่องเธอหลงรักอิเซ พระเอกของเรื่องเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะเป็นศัตรูหัวใจกับเพื่อนสนิทของเธออย่างเลียส โดยการลุกใส่พระเอกหนักๆ ทั้งการวางตัว ภูมิหลังสุดแกร่ง รูปลักษณ์ที่ดูโตเกินวัย แถมมาพร้อมกับ skill การลุกหนักแบบนี้ แน่นอนว่าเข้ากลุ่ทรงเจ๊ไปอีกหนึ่งคนอย่างง่ายดาย ถัดมาคนที่แปด คาซึมิกาโอกะ อุตะฮะ จากเรื่องวิธีปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของผม รุ่นพี่ม.ปลายชั้นปีที่สามของเรื่อง ที่ทั้งสวยและมีชื่อเสียงในโรงเรียนเป็นอย่างมาก และเป็นนักเขียนนิยายภายใต้นามแฝงคาซุมิอุตะโกะ แถมยังเป็นนักวิจารณ์ฝีปากจัด และเป็นตัวละครที่แสดงความชอบต่อพระเอกอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกๆอีกด้วย แน่นอนครับ สาวรุ่นพี่สวยเช้ง พูดจาแบบอาล่าอาล่า ลุกเก่งๆแบบนี้มันเข้าทรงเจ๊แทบทั้งหมดเลย อุตฮะเซมไปจึงมีแฟนคลับและเชียร์ให้เข้าวินอยู่เพียบเลยล่ะครับ สำหรับคนที่ เก้า อยู่ใน setting โลกอโพคาลิปส์ในยุคที่ซอมบี้ระบาด กับวุซึจิมะไซเอโกะจากเรื่อง High School of the Dead ประธานชมรมเคนโดของโรงเรียน และเป็นคนที่มีฝีมือในการต่อสู้เป็นอย่างมาก แถมเธอเป็นคนที่เยือกเย็นสุขุมทำให้หลังจากเหตุการณ์ซอมบี้ระบาด ในกลุ่มที่พวกเธออยู่ก็ได้ให้ความไว้วางใจเธอเป็นอย่างมาก เพราะว่าทุกคนยอมรับทักษะการต่อสู้ของเธอ และการตัดสินใจต่างๆ แน่นอนครับว่ามาในทรงสาวเซ็กซี่สายตาคมๆแบบนี้ผนวกกับความสามารถในการต่อสู้ที่ล้นเหลือ ภาพลักษณ์ของเธอเลยดูเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ถึงแม้ในกลุ่มจะมีอาจารย์อยู่ด้วยก็ตาม แล้วเราก็มาถึงคนที่ สิบ คนสุดท้ายอย่างโอริมุระจิฟุยุ จากเรื่อง Infinite Stratos ตัวละครแรกๆที่แสดงความเป็นทรงเจ๊ออกมาแบบเกินพิกัดเลยก็ว่าได้ครับสำหรับพี่สาวของไอ้หนุ่มทึ่มที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ท่ามกลางฮาเลมสาวๆทั้งโรงเรียนอย่างอิจิกะ โดยพี่สาวของเขาอย่างจิฟุยุ ก็เป็นถึงอาจารย์ที่สอนอยู่ในสถาบัน ไอ เอส ที่มีแต่นักเรียนหญิงเรียนกัน เธอเป็นคนที่เข้มงวดเป็นอย่างมาก แถมเบื้องหลังก็มีความลับมากมายแอบซ่อนไว้อีก ทั้งรูปลักษณ์ การวางตัวแทบทุกอย่างของเธอ แทบจะเป็นคำนิยามของตัวละครทรงเจ๊ในโลกอนิเมะเลยก็ว่าได้ครับ ถึงขนาดน้องชายของตัวเองเหมือนจะแอบหลงรักเองเลยด้วยซ้ำ อันที่จริงตัวละครทรงเจ๊มีให้เห็นอยู่แทบจะทุกเรื่องในโลกอนิเมะเลยครับ ส่วนมากจะโผล่มาในรูปแบบเช่น รุ่นพี่ชั้นปีที่สาม หรือพวกประธานนักเรียน แต่ที่เห็นชัดที่สุดเห็นจะเป็นอาจารย์ครับ ที่นอกจากอาจารย์จิฟุยุแล้ว อนิเมะหลายๆเรื่องมักจะมีอาจารย์หญิงที่ทรงเจ๊โผล่มาให้เห็นบ่อยๆ เช่น อาจารย์ฮิราสึกะ ชิสึกะ จากเรื่องกะแล้วชีวิตวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิด หรือจะเป็นอาจารย์จาบาชิระซาเอะจากเรื่องขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนเป็นต้น ใครมีตัวละครไหนที่เป็นทรงเจแล้วอยากอวยให้ฟัง ก็เล่าได้ที่ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องมาจากอนิเมะเท่านั้นก็ได้ ไม่แน่อาจจะมีคลิปที่สองก็เป็นได้ สุดท้ายหากชอบคอนเทนต์ของช่อง ANIMORth ไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ